ครับมาดูเหรียญที่หายากที่สุด นะครับ เหรียญที่หายากที่สุดเลยนะครับเหรียญนี้เป็นหา หาจริงๆหาอย่างไงก็หาไม่เจอนะครับ เหรียญข้างล่างนะครับ เหรียญข้างบนนี่ก็เป็น พ่อหลวง รอเก้านะครับ อยู่ข้างล่างเป็นเหรียญเหรียญสลึงนะครับ แต่เท่ากันกับเหรียญบาท นะครับ ข้างล่างนี่ก็เป็น สลึงหนึ่งนะครับอยู่ข้างล่างสลึงหนึ่ง นะครับ ดูก่อนชมก่อนนะครับ ข้างล่าง ข้างล่างเป็นเหรียญสลึงนะครับ สลึงหนึ่งนะครับ นะครับเป็นรอห้านะครับนี่ดูก่อนนะครับสลึงหนึ่งนะครับ สลึงหนึ่งนะครับเท่ากับเหรียญบาททุกวันนี้นะครับ นี่ สลึงหนึ่งรอห้านะครับ รอสอหนึ่งสองเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกด้านหลังให้ดูนะครับนี่ นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เห็นเขียนว่าสลึงไหมครับ นี่ นี่ สลึงหนึ่งนะครับนี่ หนึ่งสองเจ็ดนะครับนี่นี่เลขหนึ่งนะครับ นี่เลขสองหนึ่งสองเจ็ดรอสอหนึ่งสองเจ็ดสลึงหนึ่งนะครับสลึงหนึ่งนะครับ นะครับ กรุงสยามนะครับเขียนว่าว่ากรุงสยามนะครับ นะครับ ตัวนี้ รัชกาลที่ห้านะครับนี่ หรือเขียนว่าอะไรนะครับนี่นี่ นะครับ หนึ่งสลึงนะครับสลึงหนึ่ง เขียนว่าสลึงหนึ่งนะครับสลึงหนึ่งนะครับ กรุง กรุงสยามนะครับ รัชกาลที่ห้านะครับ รอสอหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสลึงนะครับดูด้านหน้านะครับดูด้านหน้า หายากจริงๆนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีพอดีกับเหรียญบาทเลยนะครับเท่ากับเหรียญบาทเท่ากับเหรียญบาทเราทุกวันนี้รอห้านะครับ นะครับ นะครับผมจะเทียบให้ดูนะครับนี่ นะครับเท่ากันเลยนะครับ เป็นฟันเฟียงแบบเดียวกันนะครับ แต่รอห้าจะทำมี พุทธศิลป์กว่ามีมิติกว่า ครับ แต่เหรียญรอห้าจะ มันจะมีเส้นแซมอยู่ข้างในนะครับ มันจะมีเส้นแซมอยู่ข้างในนะครับ เหรียญรอเก้ารอธรรมดานี้ก็จะเป็นรอยไปอันนี้มันมีสองชั้นนะครับ นี่ นี่นะครับ เหรียญสลึงเท่ากับเหรียญบาท เท่ากับเหรียญบาททุกวันนี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญหายากจริงๆนะครับ นะครับดู กรุงสยามนะครับ เป็นเหรียญรอห้านะครับ นี่นะครับ สลึงหนึ่งนะครับ หนึ่งสองเจ็ดนะครับ เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ เหรียญหายากนะครับหายากจริงๆนะ หาเงินหมื่นเงินแสนก็คงจะเจอคงจะ ได้นะครับ หาแบบนี้หาไม่ไม่ได้หรอกครับหมดแล้ว นะครับ รอห้า พ่อหลวงรอห้านะครับ ที่ก่อนมันดำๆนะครับผม นึกว่าเงินสตางค์ผมเลยเอา ถูออกนะครับ ถูก็ไม่เสียหายหรอกครับ ให้มันเห็นรอย นะครับเป็นพ่อหลวงรอห้า สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ เหรียญกรุงสยามนะครับ รัชกาลที่ห้านะครับ ไม่ใช่สยามรัฐนะครับกรุงสยาม นี่นะครับ สลึงหนึ่งนะครับนี่ เขียนว่าสลึงหนึ่งนะครับหนึ่งสองเจ็ดนะครับ ตรงเนี่ยนะครับ หนึ่งสองเจ็ดนะครับรศหนึ่งสองเจ็ดนะครับ สลึงหนึ่งนะครับไม่ใช่หนึ่งสลึงสลึงหนึ่งนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ เท่ากันเลยนะครับ เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ เนี่ย ฟันเฟียงแบบเดียวกันแต่คนคนละอย่างกันนะครับ คนละอย่างกันนะครับ คนละอย่างกันนะครับ แต่มันจะมีเฟียงใหญ่กว่ากันนะครับแต่เหรียญเท่ากันนะครับ เป็นเหรียญเท่ากันนะครับ ถ้าไม่ถูออกก็ไม่เห็นนะครับไม่เห็นตัวหนังสือ นะครับ สลึงหนึ่งรศหนึ่งสองเจ็ดนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ